ประเพณีสงกรานต์ที่เมืองเชียงตุง รัฐฉานประเทศพม่า มีความเก่าแก่กว่า 600 ปีแล้ว เริ่มขึ้นเมื่อตอนที่เชียงตุงต้องประสบกับความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ผลจึงแนะนำเจ้าเมืองให้จัดประเพณีสงกรานต์ขึ้นมา โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 13-16 เมษายนของทุกปี รวม 4 วัน ผ่านการร่วมมือร่วมใจกันระหว่างสองกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเมืองเชียงตุง คือไตเขินและไตลอย ในวันแรกของสงกรานต์ที่เชียงตุงจะเน้นเป็นพิธีกราบไหว้ ซึ่งจะนำรูปปั้นร่างทรงและกรองมาที่ลานกลางเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสุสานของผู้ปกครององค์สุดท้ายของเชียงตุง ประชาชนจะเริ่มทยอยกันมารวมตัวในเวลา 11 โมง ต่อมาก็จะเริ่มตีกรอง เพื่อเป็นการปัดเป่าความโชคร้ายให้ออกไป และเป็นการอวยพรให้โชคดีในวันปีใหม่ และในช่วงเย็นชาวบ้านก็จะเอาน้ำมาสาดใส่รูปปั้นร่างทรงกับกรอง ในวันที่2ก็จะมีการนำของเส้นไหว้รูปปั้นร่างทรง และก่อทรายเป็นรูปกบบริเวณริมแม่น้ำ และที่สำคัญคือจะต้องมีพระจันทร์ในปากของกบ รวมถึงมีปลาที่ทำขึ้นจากกระดาษวางไว้ด้านหน้าของกบ ระหว่างนั้นก็จะมีพระมาสวดให้แก่กบ โดยเชื่อว่าเมื่อกบกลืนกินพระจันทร์ลงไปแล้วก็จะมีฝนตกลงมา ในขณะที่ปลาก็เป็นตัวแทนของความชุ่มฉ่ำและความรุ่งเรือง ขณะที่ในวันที่ 3 และ 4 ของสงกรานต์เชียงตุง ชาวบ้านจะนำภาชนะไปตักทราย มาใช้ในการก่อเจดีย์ทรายที่วิหารของเมือง โดยชาวเชียงตุงส่วนใหญ่จะสวมใส่เสื้อสีขาว เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงการอุทิศตัวให้แก่ประเพณีนี้
อืม